ไอ้คนหล่อ
อืม
มีสอนนี้ปะ อันนี้มีสอนแบบ
ตีสนาม เออกระชับต้องตีได้
<laughs> จากเสียงอึกกระทึกบนแผ่นดินนครราชสีมาที่เคยเงียบสงบพลันต้องสยบให้กับข้าศึกที่เข้ามารุกรานผลาญชีวิตผู้คน ไม่ว่าเด็กคนชราหรือสตรีเพศที่ต้องตกระกำลำบากกับการถูกกวาดต้อนอย่างไร้มนุษยธรรม ไม่เว้นแม้กระทั่ง ท้าวสุรนารีหรือย่าโม และหลานรักบุญเหลือ ในค่ำคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า การหยุดพักการเดินทางแต่เป็นการเริ่มต้นของการต่อสู้ ในคืนอันเงียบสงบ ทุกคนรอคอยสัญญาณ ด้วยความระทึก
จากเหตุการณ์ แม้ย่าโมจะเศร้าโศกในการสูญเสียบุญเหลือหลานรักสักเพียงใด แต่การข้างหน้ายังใหญ่หลวงนัก ย่าโมจึงต้องแสดงออกถึงความเข้มแข็งในการเป็นผู้นำ
ความดีตลอดชีวิต ของท่านท้าวสุรนารี หรือคุณย่าโม เป็นผลให้ผู้คนในจังหวัดนครราชสีมา มีความเคารพรัก ฝากเนื้อฝากตัว เป็นลูกเป็นหลานย่า บ้านเมือง วัดวาอาราม ก็เจริญก้าวหน้า การพัฒนาในด้านต่างๆของโคราช เป็นไปด้วยดี มีการค้า การขายกับต่างบ้านต่างเมือง จนกระทั่ง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า ท่านท้าวสุรนารีจึงถึงแก่อนิจกรรม รวมอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ชาวโคราชจึงร่วมกันสร้างสถูปเก็บอัฐิไว้ที่วัดที่ท่านได้อธิษฐานเสี่ยงทายสร้างไว้ และด้วยคุณงามความดี จึงได้จัดสร้างอนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีไว้ที่กลางใจเมือง เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับอนุชนคนรุ่นหลัง ได้กราบไหว้บูชา
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะคนแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากทิศวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำหยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแพรวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดิน บาทย่า ตน คุณย่า โม เหมือนดังร่มโพธิ์งามคุ้มครองปกป้องโคราชมีอำนาจเหนือ ใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมืองรุ่งเรืองสตรี วีรชนใครไหว้ใครบนได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นว่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นว่าตระหง่าน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม
จากตำนานเมืองหญิงกล้า จึงขอนำทุกท่านเข้าสู่ตำนานปราสาทหิน อารยธรรมของนับพันปี จากพระราชดำรัสที่ว่า อิฐและศิลาทุกก้อนมีคุณค่า ที่ทำให้ประเทศของเราน่าอยู่ จนถึงปัจจุบัน พิมาย เมืองแห่งศิลปะของโบราณ และนี่ก็คือ วิมายนาฏการอัครสถานปัตภีอีสาน
ปราสาทหินพิมาย สร้างขึ้นตามแบบแผนของศิลปะเขมรโบราณ ชื่อพิมาย สันนิษฐานว่ามาจากคำว่า วิมายะ หรือวิมายปุระ ที่ปรากฏในจารึกภาษาเขมร บนแผ่นหินตรงกรอบประตูระเบียงคดด้านหน้าของปราสาท จากหลักฐานศิลาจารึกและศิลปะ บ่งบอกว่าวิมายปุระแห่งนี้สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในฐานะเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ เป็นนครแห่งความรุ่งเรืองของพระมหากษัตริย์แห่งลุ่มแม่น้ำมูล นามพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เมื่อถึงสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด กษัตริย์แห่งเมืองพระนคร ที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า หนึ่งในหลักฐานชิ้นสำคัญ คือพระพุทธปฏิมากร กมารเตงชกตะศิวิมายะ ขบวนอัญเชิญพระพุทธปฏิมากร กมารเตงชกตะศิวิมายะ ได้ประดับตกแต่งอย่างวิจิตรงดงาม ดังขบวนเสด็จโดยราชมัคคา กึกก้องด้วยแตรสัง มโหระทึก ประโคมขับขาน กังวานไปทั่วปริมณฑล พฤทธิพรามณาจารย์ กระทำการถวาย นาฏยกรฟ้อนรำ ดุริยดนตรี ข้าทาสบริวาร แก้วแหวนเงินทอง เครื่องหอม เพื่อเป็นพุทธบูชา ณวันนี้ คุณค่าแห่งความงดงามของอารยธรรม คุณค่าแห่งความวิจิตรของปราสาทหินพิมาย จะยังคอยส่องแสงเป็นประกายให้อนุชนรุ่นหลัง ได้เห็นถึงคุณค่าแห่งความยิ่งใหญ่ หวงแหน อนุรักษ์ รักษา ให้อยู่คู่พิมายตลอดไปเทอญ
ก้อนเดียวอาจดูไร้ค่าหากไม่พิจารณา ให้ดี
ผ่านกาลเวลา กี่ฟ้ากี่ฝน ผ่านแดดผ่านลมล้านปี
ประวัติศาสตร์ คือชาติเรา ก่อ ในก้อน อิฐเรา ก้อนนี้ รุ่งเรือง วัฒนธรรม มรดก แผ่นดิน คือหิน ก้อนนี้
ค่ะ และที่จบไปนั้นเป็นการ